มาแล้วมาแล้วมาฮอดแล้ว คุณแม่สุภาพว่า กองถ่ายมื้อนี้นะครับ จุดธูปบอกคราวเดียวฝนตกแห้งๆหยุดปั๊บเลยนะแม่เนาะ ครับผมอีแม่โอ้แน่นอนครับ
ของแท้เลย
ครับผม มาแต่เหิงบ่แม่สวัสดีครับ
โดนแล้ว
สวัสดีคุณแม่ คุณแม่สุภาพนามวงศา ว้ายสวัสดีครับเอาไง นี่ครับพี่น้องครับพิธีมื้อนี้ พิธีไทย
คุณแม่ฝาก
ไทย ครับแม่ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยยืมเจอไม่ได้ไฟนี่มั้ง
ครับผมเอาเป็นผู้ใดสวัสดีครับไอ้
นี่ค่ะ
<laughs>
เขาหลับข้างในอ่ะ
เขาหน้าไว้
บ่อนเขาตา
โอ้ทั้งพุ่นบอกเขาเอิ้นไปแล้วเขาสากแน่ผู้ใดไปนอนขายขึ้นหางอยู่นี่เพราะว่าเขาสากน้ำเพิ่นบ่นี่แชว
เบิดสากแล้ว
โอ้เบิดแล้วติ
มิดแล้วสากนี่
สากไปซื้องัวเอาเด้
ฮะ
สากไปซื้อกล้วยเด้ กินไปเขานั่น
เพิ่น กินแต่เช้าบุญแล้ว
โอ้นี่เขากล้องอีแม่อีแม่สุภาพว่ามีเขากล้องผมอยู่นี่
เขากองแล้วอ่ะ
มาพี่น้องครับตอนนี้นะครับจะร้อยผ้ามาเบิ่งเบื้องหลัง
เขากล้อง
เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ มิวสิกวิดีโอเพลงควายเป็นหมันของบอสโจแล้วก็พ่อใหญ่แหลมนะครับมานี่
เอาเครื่องในเด้อ
เขากล้องก็มีพอ
เอาเครื่องในมา
ทำไมคนหน่อยเอาเขากล้องมาอีพ่อหน่อย
ยังไงกันยังว่าเขากล้อง
นั่นล่ะพัดเครื่องใน
ว่าแต่มาฮอดพี่น้องเอ๋ย ป้าทีมงานของกองอยู่มีเบิดตัวนี้ สวัสดีสวัสดีดัดพักกะเลนไฮโลตีทั้งเนี่ยอ้าว พ่อข้างหัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องไม่เรา
ป้าบ้านผู้ใดอ่ะ
ไอ้ท่านที่แต่ตามบอก
ดีวะละเดียน
ผู้ใดล่ะ
น้องแอนเอาเอ้าตกใจว่าลูกผู้ใด
น้องค่ะน้อง
โอ้ยน้องน้ำเพชรบ่นี่ นั่งกินน้ำแดงอยู่เนี่ย
กินน้ำแดงเอาน้ำแดง
ครับสบายดีอยู่ดีไม่แห้งอาจารย์เสี่ยงเพียวแล้วก็ทีมงานครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับ ผมมาแล้ว
ใช่ออกรถใหม่เนาะ
ครับผม
เงินคำแก้วเงินคำไหลลัง
สาธุ
ให้สมประสงค์หมัดแม่นแฟนเจ้ากูสู้คน
สาธุ
เห็นเดินใช้แป้งหน้า ให้สุขาจะน้ำตุบน้ำตอม ให้คนหักคนหอมข้าต้องยกเอายกยองจ้าบอกว่าเต้ ดี
สวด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 ไปน้องสวดสวดครับผม ยินดีต้อนรับอาจารย์เสี่ยงเพียวครับแล้วก็ทีมงานนะครับอาจารย์ปองนะครับผมฮะ มาอันเอารถไปใส่เส้นตัดล็อกเขาแต่แล้ว
โอ้เส้นทะเลาะ
ใช่แล้วนี่ไงเขาแถมอันนี้ให้ด้วยปิ้นๆเนี่ย
บีบปั๊บเล่นมา
แมนบีบปั๊บเลยแนด มันสิห้องตัวห้องซื้อข่อยเลยกันบีบปุ๊บ
ว่าไง
ร้อยร้อยนะ คันย่ามเปิดมาน้องเทื่อเดียว ร้อยอะไรก็แล้วเลย
เปิดเขาจะปิดเด้
ย่ามปิดร้อยร้อย
เนี่ยเปิดแล้วดีกว่า
ร้อย
เนี่ยปิดเด้
ร้อยร้อยพอแล้วเจ็บลิ้น เอาละครับมาหอดกันกับมวลซื้อนัวเซี่ยวกันนะครับนี่คือทีมงาน เข้าเขาฉากน้ำกันบ่ทีมงานอัน ผู้ใดก่อนนายห้อยซื้องัว
แฮน
อืมเฮาทีมงานนายห้อยเนาะเฮาเนาะ
แฮนไป
โอ้ยมาหอดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอาเอ้ย
กินไม่ได้
หอดแต่เหิงหอดแต่เช้า
มวนมวนมาเช้านะครับ
เด้โอ้เมื่อคืนก็ยังเห็นเช็คอินอยู่อัน <laughs> ตำนานนี่อย่างตำนานชนพุ่นเด้โอ้
แล้วเราคนอีสาน
เออตำนานคนอีสาน
หาหมกมวนก็
ตำนานคนอีสานอันทีมงาน
อันนี้ครับเป็นหมอตั้งแง่เก่าบ่ครับ
ครับผมเพชรจังไหนครับเสีย
ไม่ได้ครับอ่านนมนมกับหาวแล้ว
เอาติ มาเบิ่งเด้อตั้งนี้เด้อสิคลอดแล้วเด้อแม่อสมมาคลอดให้แน่
เอาสมอง
แม่สิคลอดแล้วแม่
แป๊บนึงก็จะหมอกินเขาวอยู่
โอ้ติหมอกินข้าวอยู่ติ
จ้ะ
เอากินเขาอยู่ติ
โอ
หาสูตรแล้วก็สั่งกิโลขายโลด
้
ใช้สูตรเลย
มาแม่มาแม่
ดูอยู่ที่อเมริกาเด้อขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง
อืม ทีมงานน้องแอนกำลังไลฟ์สดครับอีเมลสุภาพก็ไลฟ์สดคือกันเนาะทั้งนั้นเนาะ
แม่นค่ะอันอันนี้ก็ช่องใหญ่ค่ะช่องใหญ่เลย้ช่องใหญ่
โอ ช่องใหญ่เลย อันนี้ก็ใหญ่คือกันคนติดตาม
ช่องใหญ่มาแล้ว
ได้ข่าวว่าอันน้องแอน Official นี่คนติดตาม
น้องแอน Official
ขึ้นเร็วมาก
สองสามวันน่ะ
คนติดตามไลฟ์เป็นได้แล้วค่ะ
สามสามอาทิตย์ตอนนี้
ห้าแสนแล้วแม่โอ้ห้าหมื่นแล้วแม่
หาหมื่นจ้ะ
ป้า
ห้าหมื่นแล้ว
หาหมื่นหาหมื่น
บัตรของข่อยที่เดือน
เด็กไอ้แซงไอ้
ของข่อยของข่อยเจ็ดเดือน
ของเจ้า เท่าไหร่
สามพันหก
บ่เห็นคุยเลยเนาะ โอ้คุณแม่อสม
เบิ่งทุกช่องก็ได้ค่ะพี่น้อง
ฝากติดตามช่องเมียวสมอนนั่นแน่
จ้า โอ
แฟนค้ลับเอฟ
ย
ซี
ลำเพลินออฟฟิเชียล
เอฟ ซี บ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
ครับขึ้นเร็วนะครับช่องน้องแอนนี่ขึ้นเร็วอีหลีนะครับยอมรับเลย
โอ้คนดังเนาะ
นะครับเพราะว่า
คนดังแล้วก็คนสวยเนาะ
มาปั๊บขึ้นปุ๊บเลยนะครับเจ้าไหนก็ฝากติดตามไปฮอดแสนฮอดล้านไว้ไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับกับน้องแอนอรดี Official ลำเพลิน
ของไอายช่องยังเหรอคะเนี่ย
อันของผมหลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้ารับผ้านอนผ้า แม่นว่า
แง่แง่เนาะ
อันนี้เอ้ยกับน้องนะครับนี่คือกันบ่ครับพี่น้องเนี่ย
แนวเขาเจ้าว่าไม่เดินว่ามันผู้เบาว่าซั่นบ่แม่นเด้อโอ้ยน้องก็คัก
น้อง อ่าน้อง น้องชายเนี่ยเคย
น้องชาย
เอาแต่ป้า
เอา
เอาเบาอีกล่ะ
คือวางซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
หมอนั่งยาก
น้องอาร์ตได้เคยเล่นดนตรีนำกันอยู่แสงจันทร์เก่านะครับพี่น้องครับนี่นะครับตอนจันลอยอยู่ผับ
แจ้งจัน
น้องใต้อีหลีอีหลอนี่บ่
นะครับเครื่องเป่า
น้องชาย
อีหลีหรอครับแม่ครับ
เอาเบิ่งหน้าดูคือกันบ่
น้องชายในใส่เลย น้องชายก็รอเอื้อยก็เอื้อยก็
เอาใกล้ๆกันอยู่เด้อล่ะ
ตอนที่ว่าคันได้เฮ็ดเฮ็ดดังก็สิดังสิคือกันนี่ล่ะดัง
งาม อืมเอาเฮ็ดแล้วบ่นี่
บ่อันนี้หมายถึงแอนน่ะ
บ่หมายถึงว่าคันบ่เฮ็ด
โอ้ โอ้หมายถึงผู้นี้
อันนี้คันคันบ่ไปเฮ็ดใหม่ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ
อ๋อหมายถึงเอื้อยเนี่ย
มันสิเป็นแบบนี้
อันนี้ธรรมชาติ
แม่นค่ะ อันนี้ธรรมชาติ
อืม
อันนี้กับท่านได้เฮ็ดก็เลย
แต่ว่า
นี่ก็
ใส่
หน้าตาคือกัน
ธรรมชาติกันแม่ธรรมชาติลงโทษ
โอ้จะแม่นอยากคือเนาะ
อันนี้ก็ธรรมชาติด้วยกันจ้ะเนี่ย
จะแม่นอยากคือเนาะ
ธรรมศาสตร์โหด
โอ้ยม่วนกุบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับ
ไงไง
ล่อระวังล่อเขาสากมาเสวนาหัวเว้านัวหัวม่วนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ไงเอาน้ำมา เอา น้ำเปล่าขวดหนึ่งน้ำอัดลมขวดหนึ่ง
กินเบิดไป เอา
มื้อแลงไปไสเฮามื้อแลง
แล้วก็ตรวจ
เอาโคกไปไทยอ่ะ
เอาสองหน่วย
มื้ออื่นจังสิเมืออุบลดอกกันว่าซั่น
ฝ่ายเฮียนหลังคุณบัดนี้มันยาง
แมน
เออ
ยากพี่น้องมันจืดแม่ก็เลยบ่ไป
เสียตรวจ
โอ
ไป้ไปไปเฮาไปตรวจไปตรวจมื้ออื่น
ขึ้นไปไทยอยู่หลังคุณ ปล่อย
เอาต่อไปแม่นเฮาเหรอดิล่ะ
เออต่อไปกับคิวน้องแอนบอก
แม่นจ้ะ
ค่ะจะไปสิตรงใดบ่รู้
อืม
เพราะว่าอยู่อยู่หลังคุณบ่แม่นอยู่นี่เด้
ครับ
ไทยคนละหม่อง
อ๋อต่อไปก็จะเป็นคิวนางเอกครับพี่น้องครับ
อยู่นี่เป็นบ้านแพงบ่แม่เนี่ยอันนี้อันนี้
อันนี้บ้าน
อันนี้
เป็นบ้าน
บ้านน้อย
บ้านน้อยค่ะบ้านน้อย
บ้านน้อย
บ้านน้อยหนอง
บ้านน้อยหนองเหนือ
หนองเหนือ
น้อยแต่ว่าก็ติดกัน
มันน้อยน้องเหนือบ่
กติดกันกับบ้านแพงอ่ะ
หมู่เท่าใดก็แม่นี่
อันนี้หมู่สี่ค่ะ
หมู่สี่ครับอันนี้หมู่สี่ของเฮาหมู่สิบสี่เนาะแม่เนาะ
ของเฮาหมู่สิบสี่ค่ะ
ครับ
มันมีเลขหนึ่งเพิ่มมาอีก
อันนี้หมู่สี่ จ้า
อ้าวเมื่อกี้อั่นพ่อมาเบิ่งเด้ล่ะมาเจาะเบิ่งว่าถ้าเจ้าเจ้าสิร้องเพลงบ่
เออเออ
อื ม
แม่เอาซะเนาะ
บ้านสถานการณ์สิเป็นจังไดปลูกลูกสิแบบใด
มื้อแลงเข้าร้านบ่นี่
แม่น
อาด
สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เข้าบ้านบ่มื้อแลง
พอใหญ่สงกรานต์เราถามมาเบรกอยู่เด้
เข้าครับพักพักอยู่นี่แหละ
เข้าร้านด้วยเนาะ
เราเสีย เอ่อสอดแนมอยู่เด้
บ่มื้อแลงบ่ได้เข้าร้าน
อ๋อ มื้อวานมื้อก่อนได้ไปอยู่
อย่าเล่นไปทั่วไปทีบเด้อ
เออ
พากันไปจวดจาดฟาดบึ้มอยู่
นอกลู่นอกทางบ่ได้
เออ
ตอนนี้บ่ซื่นเลยครับเพราะว่า
ต้องอยู่ต้องอยู่ในกรอบบ่จ้ะ
บ่ทันซื่น
แม่น
เพราะว่าเป็นลูกสาว
มัน
อยู่ใน
ใหญ่บ่
เช้าโพดอะ
เอออยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
อื ม
มันบ่แม่นเวลาทำการครับ
ใช่ไทยลูกสาว
จ้า เมื่อคืนผู้ใดเนาะไปเล่นหลังหม้อเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
มือ
วงใดเนาะ
นักแสดงแสดง
ก่อน
วงใดเนาะเมื่อคืนอ๋อวงอันจุลโหฬารเมื่อคืนนี่
ว่านักแสดงหลายคนอยู่เลย
อ๋อเตี้ย
อืม ว่าสิไปอยู่โอ้ยฝนตกก็เลย
อุ้ยหนูมักเถอะเด้
บ่ได้เข้าไปซะ จุลโหฬารเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น
เอาหนูหนูไม่รู้
เป็นแนวทางของเราแบบ
เอา
ชอบชอบแบบนั้นนะ
วมบึ๊บ สองพันสองแล้วจ้ะ
เจ้าเจ้าไปมือก่อนแม่นบ่ล่ะจุลโหฬารไปเมื่อคืนนี่ร้านนั้นเฮียห่างร้านแปดแปดน่ะ
บ่รู้ว่าบ้านผู้ใด
เก้าเก้าล่ะเก้าเก้าแปดแปดนั่นแหละ
มาแมวสมอคือใส่ไอายคักเถอะ
<laughs>
เอา
โอ้ยทั้งน้ำทั้งโค้กทั้งเป๊ปซี่เอาเอา
เออ เอาน้ำมาจากขวดเนี่ยเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งไปอันน้ำอารมณ์ขวดหนึ่ง
เออ
อันนี้มีเด็กน้อยมาเสิร์ฟ
น้ำเปล่านี่คือน้ำร้อนนะครับเนาะ
แมนครับเพราะว่า
มีเด็กน้อยมาเสิร์ฟน้ำ
ครับ
ต้องต้องเป่า
น้ำพะนะ
พอทุย
อุ้ย
แมวอสมอกันค่ะ
อ่านมาเลยเป็นหัวสมอง
โอ้อันนี้ผัวเก่าแมวอสมอมันว่าผัวเก่าแมวอสมอมันว่า
โอ้
แม่ย่าเอากันจะบ่เกียก็ยังกันลิงเกียร์สร้าง
คู่ปรับกันกับ
เจ้าเคยเห็นบ่ตั๊กแตนง่อยกบอ่ะ
คู่ปรับกันกับหยังกันเนี่ย
อเมริกาบ้าง
อันนี้จานป๋องจานป๋อง
จานป๋อง
มือนอกไป
อันนี้จานหยังนี่
อเมริกา
ไง
ได้ไหมคะ
ไม่เบารัด
เอากำลังรออันนี้ก็คิวหยังก่อนบัดนี่ คิวน้องแอนบ่บัดนี้บ่
บ่จ้าบ่ทันได้หอดคิวน้องแอ
โอ้ท่านฮอดติ
ไม่หอดค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิเรียกดอก
โอ้เอาชุดนี้เลยใช่ไหม
จองออนไลน์แล้วมี
เอกกับน้องก็ใส่ชุด
เสื้อ
มีเสื้อยืดมาเยอะอยู่ค่ะ
คือคือกัน
เสื้ออะไรนะที่ใส่น่ะเสื้อเสื้อ
เอาไหม
เราเตรียมเสียมาเพีย
เอาเอาให้เอาเอาให้พี่หนู
นี่ไงนี่ไงปุ๊กลูกเตรียมมาให้อยู่
น้องต้องใส่ชุดคือกัน
เดี๋ยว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 
อันบ่
ปุ๊กลูกเตรียมมาให้อยู่นั่น
เดี๋ยวเจคอยไส้นี่บ่
เอาเนี่ย นี่น้องน้องใส่คือกันน้องกับใหญ่
โอ้น้องต้องใส่ไล่ๆคือกันบ่
เออ
เออ
ซักไปจ้ะเนี่ย
คู่แฝดนะบ่
เฮ้ยซื้อมาใหม่ๆ
น่าน่าจะว่าในซักอยู่
โอ้ คู่แฝดใส่คือกัน
เดี๋ยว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 สสิมาเลือกค่ะ
ลงทุนซื้อสูตรใหม่
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูเอาลงมาให้
ค่ะได้อุสัญ
จ้าพี่หนู
ของ
เบิ่งดู
ญาค่ะ
ของหนูได้เรียกว่าค่ะของหนูมี
คู่แฝดเพิ่นสิใส่นำกันพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดมีสายอันซาไทซี่มีบ่
หลาย
อะไรคือไทสี
อันนั้นแม่นหยังน่ะตัวนั้นส่งบ่น่ะ
สูตรน้องไม่เพิ่นเรียก
สูตรแบนๆดอก
โอ้ยเอ้ยกับน้องแม่คือฮักกันดีแต่เอาเสือกับส่งมาฝากกันพร้อมนะ
นี่ใส่สูตรทหารเนี่ย
โว้ย
ว้าสุดทหารพร้อม
จุดตา
อันนี้สิใส่ไปเจริญ
แบบใดเนาะวันนี้เนาะจะมีสายชาติแบบใดคะ
เอาเอาปั่นกันใส่เอ้ยกับน้องปั่นกันใส่เด้อ
ทำบอจอยแน่ว่าซื้อบัตร
นี่จะเอาอันไล่บักฮอตนี่
อืม
แต่บัตร
พุ่นน่ะคนออกมาคนออกมาเป็นกระสอบเลย
บอ ซื้อซื้อแต่บัตรแต่บ่ได้เบิ่ง
เพียบ
แต่ไปเบิ่งได้บ่อยากได้เสื้อกับหมวก
โอ้ ตั้งนี้ขึ้นหวดกันละบัดนี้เมียเป็ดเกตแล้วเว้ย
อ๋อได้ค่ะ
นี่บอกเขาเอิ้นนอนเมียบสั้นเขา
ได้คือกันพี่น้องซื้อแล้วก็
พี่เราเป็นเรามาทางไกลหลายมือหลายครับก็ได้เป็นเมื่อยก็ได้ให้
โอ้
รบกวนอาจารย์ป่องเพิ่นนวดให้
โอ้เอาเอาเอาพักผ่อนซะก่อนเฮา
ครับผม
จานป๋องเป็นคนนวด
คือแพงไหมแพงมาก
ผมเป็นคนนอน
เออจานจาน
จะลอยเป็นคนสอ
จานเสียงเป็นคนนอน
รถขั้นไปนะก่อนยังกดนี่หมดแล้วก่อนก็เริ่มเรื่องก่อน
กดรีโมทมันเอิ้นซื้อควายตัว
ได้ได้ก่อน
ร้อยร้อย เอาละ
กินเองจัง
แบนแบนไหมเอาแม่ตัวเบิ้ง
เอาอีหลีเลยเสียงเป็นจังซั่นอีหลีเลย
อย่าอย่าโอเคสิดาว
อ๋อ ถ้า งานต้องลอง
เห็นไหม
ถ้างั้นเอาเสื้อมาด้วยนะ
นี่นี่
นี่บ่สุดไหมปาดโธ่คุณแม่อสมถือไปดู
ชาติ
ปาดคุณแม่อสม อาศัยแมวนี่บ่
อีหลีจะมาไป
ใส่ละไปหอดใส่ละกองไทยเฮาทั้งนอกฝนกระเซ้าละพี่น้องครับคุณแม่สุภาพจุด ไฟอันจุดอันทูบบอกฝนเศร้าเลยโอ้พุ่นไปทายทั้งพุ่นอยู่นะครับ
อุดถูกปั๊บป่าแกงปั๊บ
อีพ่อ อีพ่อแหลมมันก็ว่าเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อเนาะฉากเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อ
ครับ
บ่ได้ไปปะทะกันกับซุ่มนายห้อยเตี่ย
โอ้ยมันสิ
มีอยู่บ่
มีคนเบาอยู่
โอ้มีอยู่บ่ได้อ่ะ
มันสิมีมันสิจบปานนั้นหมด
นึกว่าแม่นนั่นสิบ่ได้ไปคุยกันกับซุ่มนายห้อยเนาะ
บ่กำลังสั่งเอาลูกเอาขั้วไปทับ
โอ้ตอนเนี้ยฮอดฉากนี่ฮอดฉาก
อืมแต่ของสิไปเรียนสาวท่านนี่
ครับผม
นี่เสาไฟ
อืมแน่นอนนะวะเอาพี่น้องครับเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับตอนนี้จะเราจะมาฮอดแล้วนะครับ มารวมกับทีมงานนะครับ เมื่อกี้ก็อ่าคุณพี่ปล่อยไฟไปแล้วนะครับซ่องนูฮี่ไปพูดแล้วนะครับพี่น้องซ่องนูฮี่ย่างไปแล้วนะครับเอาทีมงานเข้ามาคบกันแน่นปึกมานี่นะครับจวดจาดฟาดบึ้มกันนะครับขอให้ทะลุร้อยล้านวิวเลยพอเด้อควายเป็นหมันนะพอเด้อสาธุนี่แจมแจมไปแล้วพอเฮาเนาะจวดฮะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะเตรียมข้าวสากน้ำเพิ่นนะครับแต่เราก็จะมีอยู่สากหนึ่งนี่แหละเบิ่งส่งได้ยินว่าอย่างสั่นนะครับเอาหักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องครับ ติดตามควายเป็นหมันเด้อครับเด้อไปแล้วไปแล้ว